เอาครับเรามาดูครับน้องเลิฟลูกสุดท้ายจุกขึ้นมาใส่เต็มข้อพร้อม school bag ไปอีกหนึ่งใบเรามาดูครับผมลูกนี้ครับน้องน้ำหวานครับจะขึ้นคุมโซนอยู่ตรงไหน เข้าวงมาครับ จุกขึ้นมาครับน้องน้ำหวานตึบ หยอดเข้ามาอยู่หน้าแก่นครับใบนี้ห่างจากแก่นประมาณศอกหนึ่งโหแต่น้องเขายิ้มหวานจริงๆนะ หวานสมชื่อเลยครับน้องน้ำหวานนะครับผมนะ อย่าแซวดังครับผมนะเดี๋ยวเขาได้ยินนะเขาจะเก่งเอา พูดเบาๆนะครับลูกนี้เขาวงมาครับในทีมของน้องนุช จบขึ้นมาตึบ โอ้โหลูกนี้นี่เหมือนจะอยู่นะฮะ น้องเลิฟต้องดูก่อนครับว่าเปลี่ยนหรือเปล่า โอ้โหอ้าวเหมือนจะไม่เปลี่ยน น้องเลิฟเนี่ยเดินไปที่วงแล้วจะตีครับผมลูกนี้ เอาเราดูครับผมน้องเลิฟคันทรสชูช่วย เข้าวงมาตีโดนรับหนึ่งครับตีติดรับสอง นี่จุกขึ้นมาใส่โอ้โหโดนแบบว่ามันไม่เต็มนะลูกนี้ ดูครับน้องเลิฟตีต่ำไปหน่อยนึงฮะ มันไม่เต็มใบเนี่ยครับจึบนี่ฮะ แล้วเหมือนจะตีซ้ำอีกหนึ่งใบครับผมน้องเลิฟ เข้าวงมาครับ ตีโดนรับหนึ่งตีโดนรับสองตีติดรับสามยกขึ้นมาใส่ใบที่สองใบครับผม คาที่พร้อม school bag ครับใบนี้ ดูครับ ยกมา เต็มลำครับผมโอ้โหสามแต้มในสนาม เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ครับทางด้านทีมของกฟต.จะเล่นยังไงครับน้องน้ำหวานเข้าวงมา ลูกนี้ จบครับตึ๊บโอ้โห ไม่ได้กลัวลูกตีของน้องเลิฟเลยฮะ <coughs> ขึ้นมุมโซนดีนะครับ เล่นได้ดีเลยทีเดียวฮะ โอ้โหเสียงเหมือนปิมคุงฮะปิมอะเสียงเหมือนผมนี่อะ เอาครับเรามาดูครับน้องเลิฟลูกสุดท้ายจุกขึ้นมาใส่เต็มข้อพร้อม school bag ไปอีกหนึ่งใบ งามๆอีกหนึ่งเม็ดครับผมน้องเลิฟ ดูฮะ ยกขึ้นมาบับ ลูกนี่ดูดเหลือเกินนะผมสามแต้มในสนาม น้องน้ำหวานจะยอมหรือเปล่าครับอย่างนี้ ลูกนี้เข้าวงมาแล้ว จบขึ้นมาครับตึ๊บแล้วตามเยอะครับผมน้องน้ำหวานลูกนี้ในสนามเนี่ยน่าจะเสียอยู่1 2น่าจะ3เลยครับนะถ้าดูจากมุมนี้นะ โอ้โหเอาครับจะเล่นยังไงฮะ น้องเลิฟนี่ซัดคาที่ไป2ใบเล่นยากเลยฮะ ลูกนี้เข้าวงมาครับ จบครับ โอ้โหใบนี้ drop ได้ดีครับผมทางด้านน้องก๊อฟนะครับ drop มาควบแก่นนะผมนะ ขึ้นมานิดหนึ่งตึ๊บเนี่ยฮะแล้วเก็บแต้มไปได้ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ครับ เข้าวงมา น้องมุกครับลูกนี้จะ เหมือนจะตีเลยฮะ ยกขึ้นมาตี ไม่ตรงลายครับผมใบนี้ คู่ตีตีได้ดีนะครับน้องมุกยกขึ้นมาครับแต่ลายมันไม่ตรงครับผม นี่ถ้าลูกนี้ลายตรงนี่โอกาสติดค่อนข้างสูงด้วยนะ แต่ลายมันบิดไปนิดนึงฮะ เอาครับเรามาดูครับลูกนี้จะตีซ้ำอีกหนึ่งใบหรือเปล่าฮะ เข้าวงมา ลูกนี้ ยกขึ้นมาแล้วใส่โอ้โหใบที่สองกดคาที่เลยฮะ ดูฮะ ยกมา ตึงโอ้โหติดเลยครับ กี่แต้มครับเนี่ย ไม่รู้ว่ากี่แต้มนะครับแต่ลูกนี้ต้องขึ้นมาคุมโซนก่อนฮะ จบครับ ตึบเอาหลุดโซน น่าจะเสียอยู่หนึ่งครับไม่หนึ่งก็สองนะครับทางด้านกฟต.เอาครับโอ้โหน้องน้ำหวานต้อง มาช่วยน้องก๊อฟดูแล้วนะฮะ โอ้โหเอาตอนนี้สกอร์9-5กฟต.นำอยู่ในสนามตอนนี้เนี่ยน้องนุชได้อยู่หนึ่งแต้มหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ เข้าวงมาครับ นี้ จบครับ โอ้โห ใครได้แต้มครับเนี่ย